อ่าราชินีฟิล์มนะครับวันนี้มีอะไรโอ้ยมะพร้าวมะพร้าว
ร้อยลูก
บนล่าง
บนล่างเลย
มะพร้าวกี่
นายแม้นจะเอามาบอก
โอ
มะ
้สุด
เอามาขาย
พร้าว
ยอดเลย สุดยอดเลยครับ
เอามาขายเลยครับ
เอามาขาย
โอ้ขายให้ตาเคคนเดียวเลยเนาะได้ได้เอาพี่
ขาย ขายให้ตายาย
เอาว่าจะชัดถูกกี่
ถูกเยอะไหมครับ
โอ้โห เยอะสินี่บนล่างอ่ะ เราก็คือคือคือเอ่อเยอะไม่เยอะไม่สำคัญแต่บนไว้ว่าถูกบนถูกล่าง
ครับ
อืม
แล้วก็ถูกบนถูกล่างไง
โอ้โห
เลยต้อง อืม
ถูกเป็นถูกเป็นล้านนะเนาะ
ยอดเลยครับโอ้
ไม่ถึง
ย
นั่นแน่มียิ้ม
ลูกนะครับท่าน
อุบไปก่อน
มียิ้ม
อุบไปก่อน
มียิ้ม มียิ้มแบบเลียดใน
แสดงว่าถูกถูกเยอะบ่แม่นพ่อปนเดี๋ยวนี้บ่แม่นแต่พ่อปนเดี๋ยวนี้พ่อต้มพ่อแกงพร้อมนี่
ยิ้มแบบเลียด มุ
เออแต่อุบไปก่อน ตอนนี้อุบไปก่อน
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะให้ข้อมูลวันนี้อุบไปก่อน
คุณคุณคุณพี่มาจากมาจากที่ไหนครับ
อ้าว จะให้พูดตรงๆไหม
มาตรงเลย
ตรงครับต้องพูดตรงครับ
รู้จัก รู้จักเต่าสเลนไหม
เต่าสะเรียน
เต่าสเลนโอ้เต่าสเลนเต่าใหญ่ไง
นั่นเห็นไหม นะ
แลนด์มาร์คสุรินทร์ไง
อืม
เอาเหรอ
ทางนี้ทางนี้ที่
นี่แหละ
อืม
โอ้ยสุดยอดเลย อ่าอ่าครับ
คนพื้นที่
เออ
ถูกเป็นล้าน
อืม
แน่นอนถือบนล่างด้วยมะพร้าวร้อยลูกนะครับ
เอามา เอาเราก็ยืนเฉยเนี่ยเนาะ
อ๋อ อ่า
ดูดูดู
อ่าอ่า
อ่ะเราเป็นเราเราเป็นแผนก
การปฏิบัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมตั้ง
เราเป็นแผนกเขาเรียกอะไรนะ
ส่งข้อมูล
ไว้ก่อน
ส่ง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 ข้อมูล
ส่งข้อมูลให้ FC
แต่แต่วันนั้นที่ วันนั้นที่มามาบนน่ะ
ยังครับ
ลอตเตอรี่น่ะ ซื้อเยอะแยะเลย
ไม่ถูก แต่เราไปซื้อเอาเอง
ไม่พูดถึงว่ามันถูกบนล่าง แต่ไม่ถึงลอตเตอรี่ไม่ถูกเลย
โอ้ซื้อเยอะไม่ถูกลอตเตอรี่
นะ
ไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกลอตเตอรี่แต่ไม่เป็นไร คือถูกรางวัลรางวัล
กลางอากาศ
กลางอากาศ
เต่าเสลียน
เราจะบอกว่าเป็นโชคลาภอันอ่าที่
ที่เป็นรูป
เงินทองตาเซขุดไว้ตรงหลักกิโล
อ่าแล้วก็จะแบ่งให้ทุกคนที่มีใจศรัทธามีใจศรัทธาเลื่อมใสในของตาเซเนาะจะได้เงินที่แกขุดหลุมฝังเอาไว้ทุกคนนะครับ
ทุกคนก็เลยรู้เรา ฝังไว้ในหลักกิโล
ผมก็ได้มาห้าสิบบาท เอ้ยไม่ ผมก็ได้มา นั่นแหละ ครับ
ผมไม่ผมไม่ได้อะไรเลย
ก็เลย
เห็นยังบ่ทันฮอดมื้อเลาให้ใจเย็นเย็น
อืม
อืม
เดี๋ยวนำเสนอให้พี่น้อง FC เรารวยก่อน
ใช่ว่าเนี่ยการมาแก้บนเนี่ย
นะครับสาธุสาธุนะครับพี่น้องครับ
วันวันหนึ่งเนี่ยไม่มีเจ้าใหญ่เจ้าน้อยถูกมากถูกน้อยนะก็ถูกเหมือนกันนะครับ
ล่าง
อยู่ที่บุญวาสนาใครได้ทำก่อเอาไว้เนาะ
ร้านนะครับ
อย่างพี่คนนี้นะฮะ
หอมมะพร้าวนะครับ
อย่างพี่คนนี้ก็น่าจะทำบุญไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนไว้เยอะนะครับ ก็มาเบิกเสบียงบุญไปแล้วประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ โดยที่เอามะพร้าวมาแก้บนจำนวนกี่ลูกนะพี่
หนึ่งร้อยลูก
หนึ่งร้อยลูกนะครับไม่บอกไม่ได้บอกใบ้นะครับหนึ่งร้อยลูก
อืม
แก้บนด้วยมะพร้าว
ยอดเลยนะ
คนสุรินทร์อีกแล้วนะครับ คนสุรินทร์
เต่าสุรินทร์
เต่าสุรินทร์
เต่าสเรน เต่าสลินที่เต่าเป็น
เอ้บองปูนมือเสรนบกวนมือด้วย
มันจะออกยากไหมป๋า
ไปทางไปลำชีกเอ่อไปทางไหนนะเส้น
เอา ครับ ออกไปข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวจะเวลานั้นจะยาก
รถถอยรถถอยนะครับ รถถอย
เออ
อ่ะมารอรุ้นกับเฮียเขานะครับ ว่าจะงวดนี้จะได้ตัวไหน แต่ก็คงจะ อ่า แก้บนก่อนเนาะแล้วมันจะคงจะคงต้องมาหามาขอใหม่อีกครั้ง
อันนี้ ทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับไม่ได้เอามาสอดไว้ให้เพิ่นอันนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวผมสอดมะพร้าวเดี๋ยวสามลูกเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยถวาย
ไงเดี๋ยวทำการเฉาะมะพร้าวให้คุณตา
มาแล้วถ้าไม่บอกเลยตะกี้ตะกี้กินไม่ได้
ตาเซตาจัน ยายนีนะครับ ถ้าไม่เฉาะกินไม่ได้
อย่างนี้ เอามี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 คุณศรีขอรภูมิทีวีกำลังเออทำงานหนักเหลือเกิน
ตายายทำงานหนักมาก
ออกแป๊บเดียวเข้าคนนั้นต่อเอฟเข้าคนนี้ต่อไม่ทันเชิญมาว่ากันถ้าไม่บอกแล้วหาไม่เจอ
อ่านะครับนั่นมะพร้าวนะครับถวายเลยเลย
ฟัง ฟังนิยาย ฮะ
นั่นมะพร้าวครับถวายเลยครับลูกสาวถวายท่านเลยครับ
ให้ท่านยืนทั้งสามท่านนะครับ
นะครับ เป็นน่าจะค่อนข้างจะเจ้าใหญ่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะครับ
เต่าเรียนนะครับเต่าเรียน
ถึงขั้น นำมะพร้าวหนึ่งร้อยลูกมาถวาย
ร้อยลูกนะครับมะพร้าวนะครับถูกข้างบนข้างล่างเลยนะ
นะครับถูกเป็นแสนครับ ค่อน ค่อนข้างจะถูกหลายแสน
แต่ยังไม่เปิดเผยนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ
วันหน้า
เดี๋ยววันหลังจะให้อาจารย์คุยสัมภาษณ์ ตอนนี้อุบไปก่อน
ฮะ
อุบไปก่อน
พูดไปก่อนเลยเหรอ
เป็นเป็นเรื่องภายในก่อน
เรื่องภายในเรื่องภายใน
เออ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับคุณเฮียเขาก็จะมาขอเลขขอโชคนะครับ
ปิดข่าว
ตอนนี้คือแก้บนไว้ก่อนอย่างเดียว
เดี๋ยวเฮียก็จะมาใหม่
ผมอยู่บ้าน อยู่บ้านอากูตอนวันที่หวยออกเนาะ
อืม
รถนี่แหละจอดจอดฝังอยู่ใช่ไหม ครับผม เสร็จแล้ว คุยกันอยู่ นั่งคุยกันอยู่แกกินข้าวอยู่ ผมมองไปเอาเขาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา บ้านแกอยู่ในซอยอันเนี้ย
ครับผม
ไม่มีใครเข้าเป็นซอยตัน
อืม
อืม
ปุ๊บทีนี้มีผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวลงมาปุ๊บก็ถือบิลเอ้ากูเขามีผู้ชายเข้ามาถือบิลเข้ามาเออเขาเอาไฟฟ้าไอ้บิลไฟฟ้ามา แกบอกห้าเดือนแล้วยังไม่ได้จ่ายหืม
อืม
เดือนเดียวเขาก็ตัดไฟแล้วพูดเล่นกันปุ๊บทีนี้เขาก็ออกไปสักครู่เดียวเองผู้ชายเดิน
ครับผม ครับ
ใส่เสื้อสีส้ม
อ๋อ
ขนลุกมัน
เหมือนเหมือน
ดู
อืม
ตาเนาะเหมือนตา
ใส่เสื้อสีส้มปุ๊บแต่ว่าไม่ได้อยู่ท้ายรถนะ แต่อยู่ข้างรถด้านหลังนะเดินไปเห็นอย่างนี้เลยเสื้อนะ
ครับ อื้อฮือ
สีส้ม อืม แล้วก็เดินไป ผมว่าเนี่ยมาอีกคนละแล้วถ้าไม่คนต้องแบกบันไดมาเพื่อ เพราะว่าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ที่จุดไฟอะไรมันอยู่สูงอ่ะ
อืม
ครับผม
เมแกเดินมาคนเดียว
แน่
ไม่มีแกพูดงี้ คือไม่มีใครเข้ามาที่บ้านแกอยู่แล้ว
ไม่มีอุปกรณ์อีกอะ
เย้ผมดูมันไม่ได้เดินออกไปผมเดินออกไปปุ๊บเดินไปหน้ารถ เลยเข้าไปนั่นมันจะเป็นกำแพง ผมมองซ้ายมองขวาทะลุไป
อืม
ไม่มี
อืม
ไม่มี
อืม
เอ้า
เหตุการณ์
แล้วไปไหน
คิดว่าเป็นตาซี
เออ
แล้วทีนี้เมื่อเช้าเพิ่งให้ลูกชายยืนดู โอ้โหเห็นแค่นี้ แต่ที่ผมผมผมเห็นแค่นี้
นั่น
ครับ
ไปยืนนี่ ผมนั่งอยู่นั่งอยู่ด้วยนะนี่ยืนดูยังเห็นเนี่ย ถ้าไปก็ท้ายรถก็เห็นแค่นี้แหละแต่นั่นเห็นอย่างนี้
อืม เห็นข้างรถเลยเห็น
อืม
ก็เดินข้างรถข้าม
เดินข้าม
โอ
ไปไง
รถไป
อื้ม
สีส้มแล้วตีเอา ออกตัวสีส้มนี่แหละพิธา
อืม อืม
พิธาด้วย
นายกคนที่สามสิบ
ครับผม
อ่า
เออสามศูนย์นึกออกยังทีนี้
โอ้ครับครับ
ครับผม
โอ้โหผมก็ตีตีเอ้ยมันจะอะไรอะไร
อืม
อะไรกันนะ
สุดท้ายไม่ได้เหมือนกันไม่ไม่ได้ตัวสามสิบแต่แต่ไม่แต่ใส่เพิ่มไม่ใช่ตัวนี้ตัวสองเจ็ด
มันเหมาะเจาะกันหมดเลยเนาะเหมาะเจาะกันหมดเลย สองเจ็ดเยอะ
อืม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 
หนักเยอะ
เขาไม่สนใจจะมือ โอ้โห
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวถ้าออกมาแล้วได้ อ๋อ จริง ๆ เลยดู
อืม
อืม
โอ้ยโอเคขอบคุณ
นะนะครับเป็น
ครับ
มาก
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อากู
ขอบคุณนะฮะ
มากครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ
อากูของไอ้เฮียนี่อยู่สีขอบ่
โอ้ยวาลิน
อยู่วาลินเหรอ
อืม
นี่ผมมาจากวาลินน่ะ
โอ้เอาเอาเอา
ทะลุทะลุทะลุเข้ามานี่
ดีดีได้ข้อมูล
นะครับ
นี่ผมอยู่สุรินทร์แต่ว่า
ครับ
ไอ้วันนั้นไปหากูวันที่เว้ย
เออ
นิยาน
โอ้กูเห็น
เออ เอาตาสีรับทราบ
ว่า
ให้โชคหมานๆเลยขอบคุณมากขอบคุณ
เด้อตาสีตาจันยายมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับทราบเด้อเนี่ยเขา
ก็คือเห็นนะครับ คนใส่เสื้อสีส้มเดินข้างๆรถนะครับ คาดว่าเป็นตาซีนะครับ
จะเสียแน่นอน
ตาซีแน่นอน
เพราะว่าเป็นเสื้อสีส้มเนาะ
เสื้อสีส้มเลย
อืม
แล้วก็นั่นแหละครับที่แกพูดมาก็จะตรงกับอ่านายกคนใหม่ด้วย แต่ว่าแน่นอนก็คือ คนแก่ใส่เสื้อสีส้มเดินอยู่ข้างรถ แล้วบางครั้งก็เห็นถึงสามครั้งเนาะ
ก็เลยตีสามศูนย์
อ่าตีเป็นสามศูนย์นะ
ก็เลยตีสามศูนย์นะครับ เมื่อสักครู่ก็
ก็คือเหมือนว่าตาตาเซเนี่ยเนาะไปบอกให้ให้ซื้อตามพิธาอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค
มีเหตุการณ์ ครับ ใช่
ประมาณนั้นครับคร่าวๆ
คือมันก็เหมาะเหมาะเจาะนะครับคน
อืมหมอจอมากนี่ครับ
คนเขาดวงดีนะครับเขา
เนาะเขาตียังไงก็ถูกเนาะ
เขาหมดเลยเขายังไงเขา
เอออ่ะ
เพราะว่าเขามีดวง
ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ。